ลำดับต่อไปครับขอกราบอาราธนาหลวงพ่อครับได้กรุณาเจิมพราหมณ์ผู้ประกอบพิธี บวงสรวง พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเหรียญเจ้าสัว รุ่นบารมีแสนล้านสวร
ที่เมณบัดนี้นะทำการสิ่งใดให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
ครับลำดับต่อไปครับ ขออนุญาตเรียนเชิญพลโทสุรัตน์สิริวัณนาวีผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพเรือ นาวาเอกพิเศษวินัยเสวกวี พลโทปรเมศป้อมนาค ท่านกิติพลศรีวงราช ยืนด้านหน้า ประรำพิธีบวงสรวงขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับพลเรือโทสุรัตน์สิริวัณนาวีผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพเรือได้กรุณาจุดเทียนธูปหน้าโต๊ะเครื่องบวงสรวงขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนาวาเอกพิเศษวินัยเสวกวี จุดเทียนหน้าโต๊ะเครื่องบวงสรวงขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญพลโทปรเมศป้อมนาค จุดเทียนณโต๊ะเครื่องบวงสรวงขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านกิติพลศรีวงศ์ราชจุดเทียนณโต๊ะเครื่องบวงสรวงขออนุญาตเรียนเชิญครับ
องค์เอ๋ยพญานาคมาเป็นสายสังวานเออหนูเอ๋ยขยมสมอันจืนองพญานิเครื่อยองพญานิเครื่อยประปินละเวงเราลือประสาทปายมนุออยเป็นองเจ้ามาจุยขยมปองเอหิสังขังปิโยนาคาสุปันนะนังมะยังกายะวะจะขัดสมาอุนิเรบรรทุมสินอนันตสายินสินทุอาเสรวาทพยาปัวเดนุกนองโลกบาดาลเอาโมเว ยนะខ្ញុំនឹងសុំពរសុំជ័យសុំបារមីសុំបានជួបតែនឹងព្រះប្រទេសតែនឹងបុណ្យសេចក្តីដែលបានសាងកុសលឲ្យបុណ្យហូបុណ្យហីបើសិនទេរណាធ្វើបុណ្យទីមួយឲ្យបានបុណ្យវិញពីរបានបុណ្យហូបុណ្យហីឲ្យបានកើតមហាសេដ្ឋីនេះឲ្យបានកើតមហាសេដ្ឋីสิ่งศักดิ์สิทธิ์ទាំងឡាយឲ្យចុះមកជួយខ្ញុំផងមួយអេองเอ๋ยพญานาคมาเป็นสายสังวานองเอ๋ยพญานาคมาเป็นสาย
ครับนะพระเกจิอาจารย์นั่งปกแล้วนะครับนะก็
สังวานจะกราบทูลเชิญ
นะมีทั้งหมด
องค์พระกา
เก้ารูปด้วยกันนะครับนะมีพระอาจารย์ตึง อุปสโม
เอามาเยอะแม่เอิญแน
สำนักสงฆ์ผาโค้งวงพระจันทร์อุดรธานีนะครับ
่ มาเย อะคือบ่ได้ยินเสียงเลยเนาะบัดนี้เสียงคือหน่อยแต่
พระ
เอามาเยอะ
นะพระอาจารย์ เสมือนครับนะเตชวโรวัดใหม่พัฒนาวารีอุดรธานีครับ
องค์เอ๋ยพญานาคมาเป็นสายสังวานจะกราบทูลเชิญ องค์พระกา
หลวงพ่อกิติศักดิ์นะครับ
พระกานะโม
วัดป่าโพธิปักขิยธรรมนะครับอยู่ลพบุรีฮะ
องค์เอ๋ยพระการมาเป็นกองดวงใจ
พระครูศรีคุณารักษ์ วัด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สัง
ทั้งหลายในรั้วรอบทุกจักอากวา
ฆ นะ
วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณสถานทั่วเทพเทวา
ครับนะวัดสังฆารามอยู่ที่อุดรธานีฮะ
ทุกเสด็จลงมาเพื่อรับของบวงสรวงเสวยด้วยแม่นางเทพธิดา
พระครูประภัสสรธีรคุณฮะวัดป่าราชสามัคคี
เทวดาทั้งหลายเทพบุตรเทพธิดาที่สถิตณสถานเทวาลัยทุกๆเทวาลัยที่ประดิษฐ์ณสถานปราสาทพนมรุ้งปราสาททรงจุพงพันนางสมอัญเชิญเนียง
หนองคายครับ หลวงพ่อเนตรสุธรรมโม วัดผาโค้งวงพระจันทร์อุดรธานีฮะ
บังควรถวายสมปัวสมจีสมบารมีติงออกออยเมเตสัจเดโซ
พระอาจารย์บุญธรรม
สมบารมีติงออกออยเมเตสัจเดจำเริญวอเซียนจงโสเต่าโสสร้าง
พระอาจารย์บุญธรรมกตธรรมโมพระอาจารย์ต้อม
วอเซียนจงโสเต่าโสสร้างไปเสินไปกตีฟังไป
พุทธอุทยานนครวัด
นีกูไปเหอสร้างไปกตีฟังไปเสินอย่างกวยคุยติ้งนีชิงเต้าตะลีได้หนีสิงเสียงสู้เฉิงจันหนี
ธรรมสถานจังหวัดสระแก้วครับ พระอาจารย์ลิน
สิงเสียงซื่อเฉิงเจิ้นหนี
วัดเกาะอลังนะครับจังหวัดสระแก้วฮะ
หลี่ถูหลี่กวยกงสีกงสีเทพอัปสรา ด้วยภาพจำหลักณสถานเทวาลัยทุกปราสาท
พระอาจารย์แฮกฮะ วัดป่าสำองอยู่ที่
ขอเชิญนางเทพอัปสรามารำถวายมือณ
อุดรธานีฮะ
วันนี้ตัวจริงก็มาข้างหลัง
ครับขอกราบอาราธนานิมนต์พระครูศรีรคุณารักษ์ด็อกเตอร์ วัดสังฆคณารามอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ได้กรุณาดับเทียนชัยขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ
ชยันโตโพธิยาโมเรสกยานานันติวัตโนเอวะตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมะปะเรอปาราชิตปันรังเกสีเสปะทวิโปคะเรอภิเสเกสาปะพุทธานะอากาปะโตปะโมทติสุนาคาตาสุมังคลาสุปาปาตาสุโหติตังสุกาโนสุโมโตจะสุเยกะพระมจาริสุปทากินากายกรรมังวาจากรรมังปทากินาปทากินา มโนกัมมัง ปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรปันตเต ปทากิเน นรปันตเต ปทากิเนจยันโตโพธิยาโมเรสกยานะนันติวัตโนเอวะตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมะปะเรอปาราชิตปันรังเกสีเสปะทวิโปคะเรอภิเสเกสาปะโพธานะอากาปะโตปะโมทติสุนาคาตาสุมังคลังสุปาปาตาสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทากินานิกาตวะนรปันตเต ปทากิเนจยันโตโพธิยาโมเรสกยานะนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโห หิจยะตุจยมังคะเรอปราชิตปันลังเกเสเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาปะโพธานา
ลำดับต่อไปนะครับ จะได้พานำกล่าวนะครับ
ทัตระตะโกอัตระสมหาเทวะสิทธิตาปัสสะ